มี อ่างล้างจาน แล้วก็ที่ทำกับข้าวนะคะ แก๊ส สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตุ้ยจะพาไปดู campervan นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นส่วนของด้านนอกนะคะ ด้านนอกนั้นหลังคาก็เอาขึ้นได้นะคะ เราก็จะได้มีพื้นที่ในการยืนด้านใน ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวตุ้ยจะพามาดู campervan นะคะ นี่คือข้างในนะคะ โต๊ะอันนี้ก็ เอาออกได้นะคะ แล้วก็ มี อ่างล้างจาน แล้วก็ ที่ทำกับข้าวนะคะ แก๊ส ด้านล่างนี่ก็เป็นที่เก็บของนะคะ ที่เก็บของต่างๆอุ๊บอะไรเนี่ย อ๋อแท้งเก็บน้ำ นะคะ แท้งเก็บน้ำอ่างล้างจานนะคะนี่อ่างล้างจานอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวปิดไว้คืน นี่ก็เป็นตู้เย็นนะคะ แล้วนี่ก็คือส่วนของด้านหน้ารถนะคะ ก็จะมีที่วางของวางแก้วนะคะ ส่วนเก้าอี้อันนี้ก็หันได้นะคะ หันไปอีกทางหนึ่งได้ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วนี่มีเครื่องเสียงด้วยนะคะ มีลำโพงเครื่องเสียงดีมากๆเลย ไม่กล้าเปิดเพลงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อันนี้อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้
If you want to come into, just have to, the controls for the lights are in there. Where the blue button is, just flick them on.
โอเค โอเค เข้าไปดูข้างใน อีกคันหนึ่งนะคะ
I mean, this is nice.
นี่ อันนี้ของ ford เหมือนกันรถ ford นะคะ เดี๋ยวตรงไหนเนาะ ปุ่มเปิดไฟ Where is the light? That one?
Just press any ones on there. No, where the blue light is. Blue light.
เนี่ย
Go up. The little buttons on the top.
อ่า
Flick them down. So you got lighting all up there as well.
Is it ไฟ
Yeah, it is a lovely
โอเค
thing.
อันนี้อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีดำ แล้วก็จะมี เหมือนกันนะคะ ที่ทำกับข้าว อ่างล้างจานนะจ๊ะ แล้วก็เก้าอี้3อันนะคะ เก้าอี้นั้นก็หมุนเข้ามาทางนี้ได้ ค่ะ แล้วในนี้ก็มีตู้เย็นนะคะ มีตู้เย็นอันน้อยๆอยู่ตรงนี้ ข้างบนนี้ ปิดให้ดีๆ ข้างบนนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของนะคะ ลิ้นชักใส่ของ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของต่างๆนะคะ อ๋อ อันนี้ลิ้นชัก แล้วส่วนเก้าอี้นั่งนี้ก็จะทำเป็นที่นอนได้นะคะ แล้วก็มีที่เก็บของอยู่ด้านใต้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดึงนะคะ แล้วเก้าอี้ก็จะออกมาแล้วก็จะเป็นที่นอนนะคะ พี่เดฟก็ got storage
Yeah, storage.
underneath.
It's interesting to see how it twists, turns round.
Look like gonna be nightmare to turn around. กำลังหาอยู่ว่าจะหันเก้าอี้กันยังไงนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็เป็นด้านหลังนะคะ นี่เป็นที่นั่งอีกที่หนึ่งต้องไปด้านอ้อมไปด้านหลังไม่ได้นะคะ เพราะว่ารถจอดไว้ตรงกำแพงนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีที่เก็บของเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะคะ รถข้างในนี้ แล้วเดี๋ยวให้ดูหลังคานะคะ หลังคานี้ก็เอาขึ้นได้ เราก็สามารถยืนข้างในรถได้นะคะ นี่ข้างคันนี้ก็หลังคานะคะ เอายกขึ้นได้ นี่ทุก คน
I'll go down and ask him.
โอเค ทุกคนอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้เป็น voswagen นะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะ นี่ก็คือด้านในของ voswagen นะคะ อันนี้ก็เป็นที่นอนได้นะคะ เลื่อนลงมาเป็นที่นอนได้ แค่เลื่อนนี่นะคะ เลื่อนเก้าอี้นี้แล้วก็เลื่อนมา มันก็จะเป็นที่นอนอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีโต๊ะ โต๊ะนี้เอาออกได้นะคะ ส่วนเก้าอี้นี่ก็หันมาข้างในนี้ได้ แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นตรงสีดำนี่นะคะ แล้วในรถนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ที่ทำความอุ่นนะคะ แล้วก็ที่เก็บของ อันนี้ก็จะเป็นเตาอบนะคะ ในนี้เตาแก๊ส แล้วก็อ่างล้างจานนะจ๊ะ นี่ก๊อกเอาขึ้นลงอย่างนี้ได้นะคะค่ะทุกคนคะตอนนี้ก็อากาศหนาวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อากาศตอนนี้ก็ 4 องศานะคะ ฝนตกด้วย อากาศไม่ดีเลย และแถมยังล็อกดาวน์อีกต่างหากนะคะ ก็ไปไหนไม่ได้นะจ๊ะ ช่วงนี้ประเทศอังกฤษนะคะ ค่ะทุกคนคะเมื่อกี้ก็พาไปดูรถ campervan แล้วนะคะ ตุ้ยก็ชอบอยู่ 1 คันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงตัดสินใจนะคะ เพราะว่ารถบ้านที่คันนี้นะคะ ก็ตั้งแต่โควิดมานะคะ โควิดล็อกดาวน์รอบแรกนะคะ จนถึงตอนนี้ล็อกดาวน์รอบที่2แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย จอดทิ้งไว้เฉยๆนะคะ เราก็เลยคิดว่าจะตัดสินใจ ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเราจะเก็บรถบ้านคันนี้ไว้แล้วเปลี่ยนเป็นรถ campervan หรือว่า จะขายคันนี้หรือว่ายังไงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงตัดสินใจนะคะ เพราะว่า รถบ้านก็คันใหญ่นะคะแล้วจะขับไปทำงานที่จอดรถก็ limited นะคะ แล้วรถบ้านถ้าจอดไว้นานๆ แล้วเราไม่ขับเลย เครื่องยนต์ของรถนะคะ มันก็จะไม่ดีสำหรับเครื่องยนต์ของรถนะคะ ถ้าเราไม่ขับออกไปไหนเลยนะคะ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวตุ้ยจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะว่าเราจะเปลี่ยนรถบ้านเป็น campervan หรือเปล่านะคะ ถ้ายังไงก็ เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ ถ้าไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ